ระบบเทพ ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ
คุณเบื่อชีวิตที่แสนน่าเบื่อแบบนี้ไหม
เอ๊ะ
คุณต้องการเริ่มชีวิตใหม่หรือไม่
เว็บขยะแบบนี้อีกแล้ว เฮ้อ แม้แต่นิยายก็มีแค่โครงเรื่องเก่าๆ หลินซิว คนว่างงานในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ฉันก็แค่หางานทำไม่ได้ โง่จริงๆ อะไรนะ อะไรวะเนี่ย เอาจริงดิ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับการตัดสินใจที่ถูกต้องในการเดินทางไปอนาคต ระบบอัปเกรดระดับพระเจ้ายินดีให้บริการ
เฮ้ อย่าคิดเอาเองดิ ฉันยังไม่ได้เลือกอะไรทั้งนั้น โลก ปี สองพันหกร้อยเก้าสิบหก สตาร์ชัย อะคาเดมี่ ในปี สองพันหกร้อยหกสิบหก ได้มีมนุษย์ต่างดาวบุกเข้ามาและโลกได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ในที่สุดสหพันธ์ได้ก่อตั้งขึ้น และมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อสังหารมนุษย์ต่างดาว แต่ไวรัสเอ็กซ์ที่พวกมันได้ทิ้งเอาไว้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ทำให้เกิดซอมบี้และมอนสเตอร์ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดได้เดินทางไปบนทางแห่งการต่อสู้และการฝึกฝนตั้งแต่นั้นมา นักสู้ก็กลายเป็นเทพเจ้า หลินซิว หมาชิง รูเมทของหลินซิ่ว สตาร์ชัย อะคาเดมี่ คลาส ยี่สิบเก้า นักสู้ระดับเริ่มต้น เอ๊ะ ฉันไม่ได้บอกแกหรอว่าให้ไปเอาอาหารมาให้ฉัน ทำไมแกนานแบบนี้ หลินซิว สตาร์ชัย อะคาเดมี่ คลาส ยี่สิบเก้า ไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝน แกจะให้ฉันหิวตายหรือไง ไอ้ขยะไร้ประโยชน์ พี่ชิงดูเหมือนมันจะสลบไปแล้วนะ กลัวเหรอ มันเป็นแค่ขยะ ถึงตายก็ไม่เป็นไร แกคิดว่าโรงเรียนจะลงโทษฉันที่เป็นนักสู้เหรอ ขยะที่แม้แต่เอาอาหารมาให้ฉันไม่ได้ เสื้อผ้าก็ไม่ซัก ครั้งนี้มันไม่ได้เอาอาหารมาให้ฉัน ทำให้ฉันขายหน้าต่อสู่จุน มันสมควรตาย ฮึอะ มือของฉัน มันเจ็บ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าฉันอยู่บ้านเหรอ แล้วเว็บโง่ๆนั่น ดูนี่ มันยังไม่ตาย ไอ้ขยะนี่มันโชคดีจริงๆ ฉัน ให้ฉันเตะแกอีกครั้งเถอะ อ้า อ้า ข้าม แม่งเอ้ย มีใครจะโชคร้ายกว่าฉันอีกไหม จัดการไอ้ขยะนี่ให้ตาย จัดการมัน ไม่มีพรสวรรค์ในการฝึก แต่ก็ยังใช้ทรัพยากรของพวกเรา ไร้ยางอายจริงๆ ซอมบี้และมอนสเตอร์เดินอยู่ข้างนอก ขยะแบบแกไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงสามวันหลังจากจบไปหรอก ให้คนอย่างแกเรียนที่นี่ก็บุญแค่ไหนแล้ว ขยะ ขยะ ไม่ใช่นักสู้ทำไมต้องอยู่บนโลกนี้ด้วย หน้าด้านมาก ไปตายซะ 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 ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว ไอ้พวกเวรเอ้ย โลกที่งี่เง่าแบบนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาอยากตาย ตอนนี้เขาทิ้งปัญหาแบบนี้ไว้ให้ฉันจัดการ ในพจนานุกรมของฉันไม่มีคำว่าอดทน ดูสายตาไอ้ขยะนั่นดิ จริงๆ ฉันเกลียดแก แกมองอะไรฮะ ไอ้ขยะ หยุดมอง ไม่ ไม่ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะทุบตีแกจนกว่าแกจะเชื่อฟัง ฉันถามว่าแกจะหยุดไหม แกจะหยุดไหม แกจะหยุดไหม ไม่ ฉันจะไม่เชื่อฟังแกเด็ดขาด แม้ว่าแกจะทุบตีฉัน ฉันจะไม่ฟังคำสั่งของแกอีก หลินซิว ฉันข้ามเวลามา ตรวจสอบความโกรธของโฮสต์เสร็จสมบูรณ์
หลินซิว เลเวลหนึ่ง ค่าประสบการณ์ ศูนย์ ความแข็งแกร่ง สามสิบห้า ร่างกาย สามสิบห้า ความคล่องตัว สามสิบสอง หมายเหตุ มนุษย์ปกติมีสถานะทั้งหมด สามสิบแปด หรือมากกว่า ความสามารถ ดวงตาแห่งการวิเคราะห์ ความสามารถในการต่อสู้โดยรวม สองร้อยห้าสิบ ความโกรธสะสม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องการใช้พลังโจมตีทั้งหมดหรือไม่ คุณต้องการเปิดใช้งานหรือไม่
ระบบมาตอนไหน ตายซะ ใช้ ทั้งหมด พี่ฉิง พี่ชิง พี่ชิง พี่ชิงโอเคไหม พี่ชิงอย่าทิ้งพวกเราไป ห้องพยาบาล ออกไปซะ อาหนีเร็วหนีเร็ว โชคดีที่พวกนั้นไปแล้ว ไม่งั้นฉันคงทนเจ็บไม่ไหวแน่ นั่นคือพลังทั้งหมดของฉัน ระบบ
ตรวจพบโฮสต์เป็นครั้งแรกใช้พลังโจมตีทั้งหมดเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้โอกาสรับสลากลอตเตอรี่หนึ่งครั้ง
ลอตเตอรี่ ว้าว นี่มัน ผมไม่อ่านรางวัลลอตเตอรี่นะ ศูนย์เรียน ด้วยเงินของฉันตอนนี้คงไม่พอที่จะรักษา ขอให้เป็นสิ่งที่ฉันต้องการด้วยเถอะ หนึ่งหมื่นเหรียญพันธมิตร ดีมาก สวัสดี ผมมารักษา โอ้ นี่มันนักเรียนหลินซิว ครูรู้จักผมด้วยเหรอ หลินซิว นักเรียนที่อ่อนแอที่สุดของสตาร์ชัยอะคาเดมี่ใครจะไม่รู้จัก อืม เรียกผมว่าเสี่ยวหลินก็ได้ ผมชื่อเสี่ยวหลิน ไม่ยากให้เรียกเพราะว่า เล็กหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ ถอดเสื้อผ้าออกและไปนอนบนนั้น ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องนี้มาจากเพจเพจที่เป็นเพจวิวัฒนาการความบ้าคลั่งอะเพจเดียวกันนะครับ ก็สามารถไปกดติดตามเพจกดไลค์เพจได้นะครับ แล้วก็เสียงตัวละครบางตัวอาจจะเปลี่ยนหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไอ้เรื่องนี้ผมพากได้ครึ่งทางแล้วก็ไม่ได้พากพอดีอะไรอะขี้เกียจพากติดเกม อาร์ วี ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า